สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 6985 TAROT Studio อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็ไอก็จะทำคลิปที่เกี่ยวกับการงานนะคะ เป็น Random การงานภายใน 5 วัน ถ้าเกิดใครเริ่มงานวันจันทร์ก็นับวันจันทร์เป็นวันที่ 1 ถ้าใครเริ่มงานวันพุธเป็นวันแรกของสัปดาห์ก็นับวันพุธเป็นวันที่ 1 ของการทำงานนะคะ เริ่มเลยนะ มาดูวันแรกของสัปดาห์กันเลย ใบแรกนะคะ Justice มาแล้ว ใบที่2เดี๋ยวไอจะ อธิบายทีเดียวนะคะ วันแรกนะคะ 4 ใบ ใต้สำหรับได้ Judgment นะคะ ขอวางไพ่แป๊บหนึ่ง <coughs> ลักษณะของคุณนะเป็นคนที่ตรงไปตรงมาชัดเจน ดังนั้นการทำงานของคุณเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยชอบจัดการเองนะคะ ชอบดูแลชอบแก้ไขเอง ถ้ามีปัญหาอะไรคุณจะสามารถแก้ไขให้ผ่านไปได้ด้วยตัวเอง คุณน่าจะเป็นคนชาวธาตุลมหรือไม่ก็เป็นคนชาวราศีตุลนะคะ ธาตุลมก็จะมีเมถุนตุลกุมนะคะ ไอมองว่าวันแรกของการทำงานจะผ่านไปได้ด้วยดี จะผ่านไปได้การ ความมี ระเบียบวินัยละเอียดรอบคอบ ไตร่ตรองดีๆ ทบทวน ความละเอียดถี่ถ้วนเข้ามาช่วยเหลือนะคะ พิจารณาดีๆ พิจารณาอย่างหนักนะคะ อาจจะมี อุปสรรคในเรื่องของการ ยัดเงินใต้โต๊ะ หรือเอาของ เอาสวยมาให้ หรือเอาของกำนันมาฝากนะคะ ให้คุณพิจารณาดีๆว่าจะรับหรือไม่รับนะ อาจจะเป็นคนที่ คุณ รักคุณไว้ใจ อาจจะมีการช่วยเหลือเขาแบบลับๆหรือเปล่านะคะ แต่คุณเป็นคนที่ ทำอะไรตรงไปตรงมา รักความถูกต้องเที่ยงธรรม ดังนั้น ไอ้ขอให้ระวังนะคะ ตัดสินใจด้วยตัวเอง อาจจะต้องพึ่งความสามารถตัวเอง คุณเป็นคนมีปัญญา มีความฉลาดเฉียบแหลม แล้วก็มีคำพูดที่สามารถโน้มน้าวได้นะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็ ขอให้คุณสามารถโน้มน้าว ปัญหาเนี้ยที่จะเข้ามาเนี่ยนะคะ ถ้าเขาจะพาคุณไปในทางที่ไม่ดี ก็ขอให้คุณน่ะ กลับโน้มน้าวดึงเข้ามาในทางที่ดีจะดีกว่า นะคะ เป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้น เป็นสิ่งที่คุณต้องเจอ คุณอาจจะทำงานเกี่ยวกับ ความยุติธรรม ความถูกต้อง คุณน่าจะเป็นคนที่มีเครื่องแบบ มียูนิฟอร์มที่ ใครๆก็ให้ความเคารพ ยำเกรงคุณ ดังนั้นการตัดสินใจของคุณ ถ้าเป็นไปได้ อย่าตัดสินใจปุบปับ ใช้เวลาในการตัดสินใจดีๆนะคะ ทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยความ แม่นยำในการตัดสินใจที่เฉียบขาดของคุณ ต้องอาศัยความถูกต้องเป็นหลัก เพราะว่า ถ้าเกิดว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าถ้ามันไม่ถูก มันไม่ดี แต่คุณยังเข้าข้างในสิ่งสิ่งนั้นน่ะ ในอนาคตคุณทำอะไรไว้ คุณก็จะได้อย่างนั้นนะคะ ถ้าคุณ สมมติว่าเขา นำเงินก้อนใหญ่เลยเนี่ยมาให้คุณเพื่อแลกกับอะไรบางอย่าง แลกกับอิสระของเขาบางอย่าง ขอให้คุณนึกภาพที่จะกลับมาในอนาคตว่าคุณจะต้องเจออะไรนะคะ มันอาจจะสวยงามในวันนี้ แต่ในอนาคตมันอาจจะไม่ได้สวยงาม ให้เขาบอกว่าให้คุณตัดสินใจให้ดีนะคะ นี่คือวันแรกของการทำงานนะ ต่อไปนะคะ เรามาดูวันที่2ของการทำงานนะคะ วันแรกเนี่ยคุณต้องช่วยเหลือตัวเองนะ ไม่มีใครตัดสินใจแทนคุณได้นะคะ วันที่2นะคะ จะมีการเจรจาในที่ทำงาน จะมีการปรึกษาหารือหรือไม่ บางคนเนี่ยอาจจะเพิ่งเริ่มงานนะคะ เริ่มต้นงานใหม่ได้ไม่นาน สัปดาห์หนึ่งหรือเป็นวันแรกเลยก็ได้ เดือนหนึ่งเลยก็ได้นะคะ การทำงาน คุณจะต้องแม่นยำ ถ้าเกิดว่าคุณเพิ่งเริ่มงานหรือเจรจาติดต่องานเนี่ย คุณจะต้องมีข้อมูลที่แม่นยำ มีการนำเสนองานที่แม่นยำ หรือความรู้ความสามารถของคุณ จากรั้วมหาลัยหรือ ประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย คุณจะต้องเอามาใช้แน่นอนค่ะ เอาทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมีมารวมกันมาวางอยู่ตรงหน้าเลย คุณเป็นคนเก่งนะ เป็นคนที่ มีความจำยอดเยี่ยม แล้วก็คำพูดคำจาเนี่ย น่าเชื่อถือมาก แล้วก็ลงมือปฏิบัติได้เก่งด้วย คุณเป็นคนที่ฉลาดหัวไวนะคะ ดังนั้นไอมองว่าคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณเนี่ย ก็เป็นคนที่เก่งเหมือนกัน เป็นคนที่ น่าจะ top 5 หรือ top 10 ในสถานที่ทำงานนะคะ เขาคนนี้เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีนะคะ จะมีเสน่ห์ด้วยนะคะ รูปหล่อสวย เป็นคนที่มีความเมตตาให้คำแนะนำได้เก่งมากๆเลยนะคะ ดีไม่ดีอาจจะเข้ามาเป็นคู่หูคุณในที่ทำงานด้วยซ้ำนะคะ นี่คือวันที่2นะ ดูแล้วไม่มีอุปสรรคเลยนะคะ ขอแค่คุณระวังแค่นั้นเอง ระวัง ก็คือระวังข้อมูล ระวัง คือเรียนรู้อะไรก็เรียนรู้ให้ถูกต้องไปเลยนะคะ ไม่ถ้าเกิดว่าข้องใจอะไรรีบถามให้ถามเลยนะคะ เพราะไม่งั้นถ้าเกิดเราดองคำถามไว้เนี่ย ต่อไปในวันข้างหน้าเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แล้วถ้าเกิดเราทำอะไรผิดๆเนี่ย มันก็เหมือนกับติดกระดุมเม็ดแรกผิดทุกอย่างมันก็จะผิดระบบมันทุกอย่างมันก็จะเหมือนกับไม่เข้ากับระบบกับการทำงานในสถานที่ทำงานนั้น เหมือนเราไม่เคารพกฎกติกานะคะ ทีนี้เรามาดูวันที่3ในที่ทำงาน กระเด็นออกมาแล้วนะคะ อัศวินเหรียญ เมื่อกี้หลังไพ่กระเด็นออกมา ใต้สำรับคุณได้ ราชาถ้วยนะคะ ไอมองว่าวันที่3ของการทำงานเนี่ย การงานน่าจะค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ไม่มีอะไรต้องเร่งรีบ ค่อยๆดู ค่อยๆคิด ค่อยๆประเมินผลนะคะ บางคนอาจจะเล่นหุ้นก็ค่อยๆดู ค่อยๆเก็งกำไรซื้อขาย ตอนนี้ ตลาดเป็นยังไงคุณรู้ดีนะคะ คุณอาจจะได้บางทีคุณอาจจะต้อง ขอคำแนะนำกับเจ้าสัวหรือใครบางคนนะคะ ที่ดูลักษณะที่แบบเหมือนกับเขาล่ำซำหน่อยนะคะ หรือถ้าคุณจะ ซื้อหุ้นเนี่ยนะคะ ซื้อหุ้นขายหุ้นเนี่ย คุณอาจจะซื้อขายกับตระกูลที่แบบมีชื่อเสียงในประเทศไทยนะคะ ที่แบบดูแล้ว คุณคงรู้ว่า ตระกูลไหนนะคะ น่าจะหรือไม่ก็ต่างประเทศ หุ้นตอนนี้ ดอลลาร์กำลังขึ้นนะคะ ตอนนี้นะ แล้วทีนี้การ อุปสรรคไม่มีนะคะ วันที่3เนี่ย มีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยเมตตาคุณนะคะ คนที่เมตตาคุณก็คือคนที่ น่าจะเป็นคนที่แนะนำคุณให้ทำงาน น่าจะเป็นคนที่แนะนำคุณให้ทำงานตรงนี้นะคะคอยให้คำปรึกษาคุณ ไม่มีอะไรต้องน่าเป็นห่วง ขอให้คุณค่อยๆเรียนรู้งาน ค่อยๆทำงาน ค่อยๆใจเย็น ค่อยๆดูโปรเจกต์ให้มันถี่ถ้วนแค่นั้นเองนะคะ แต่มีคนช่วยเหลือคุณแน่นอนนะคะ มีผู้ใหญ่ใจดี มีเมตตานะคะ อายุน่าจะ 40 อัพนะ ทีนี้เรามาดูวันที่ 5 นะคะ วันที่ 5 กระเด็นออกมาแล้วนะ 10 ไม้กันเลยทีเดียว The Fool 5 ไม้ 7 ถ้วย แล้วก็ 2 ไม้เท้านะคะ ไอมองว่านะ ถ้าคุณมีคู่หูในที่ทำงานของคุณนะคะ บางทีไอเดียโปรเจกต์นี้อาจจะขัดแย้งกันนิดหน่อย คุณอาจจะ ชอบทำอะไรที่ คู่หูของคุณไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะ แล้วคุณเป็นคนเก่งไง คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองมาก ถ้าเกิดเขาไม่เอาด้วย บางทีไอเดียของคุณ คุณดีเบตกับเขาแล้ว แล้วเขาไม่สนใจไม่เอาด้วย คุณมีโอกาสสูงนะที่จะต้องทำงานคนเดียวทั้งหมดเลยนะคะ หอบงานกลับบ้านไปทำอีกต่างหากนะคะ เพราะว่าเขาไม่เห็นด้วยกับคุณ แต่คุณ ยังไงคุณก็จะต้องยืนยัน เหมือนคุณจะยืนยันว่าคุณจะทำโปรเจกต์นี้ คุณจะทำงานตรงนี้ คุณก็หอบงานกลับบ้านไปทำเอง โดยที่ไม่สนใจว่ามันจะเหนื่อยแค่ไหนนะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่เจ้าโปรเจกต์นะคะ ทำงานเก่งนะคะ นี่คือวันที่ 4 นะ สรุปก็คือวันที่ 4 ไม่มีใครช่วยคุณได้เลย อาจจะดีเบตกันด้วยซ้ำนะคะ อาจจะมีปัญหานิดหน่อย แต่ทางออกก็คือสงสัยคุณต้องรวบมาทำเองแล้วแหละนะคะ ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ เพราะว่า คุณเป็นคนเก่งอะ ถึงเขาไม่เห็นด้วย ก็ แก้ปัญหาก็คือทำเองอะ <laughs> ทีนี้มาดูวันที่ 5 นะ วันที่ 5 นะคะ รู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะ เริ่มเข้าที่เข้าทางนะคะ อาจจะมีงานเลี้ยงงานฉลองกันในที่ทำงานนะ โปรเจกต์ผ่านงานผ่านหรือได้รับโปรโมทนะคะได้รับโปรโมทเลื่อนตำแหน่งนะ อาจจะมีโอกาสได้เดินทางไป ติดต่อกับต่างชาติเลยก็ได้ นะคะ อาจจะต้องไปพบผู้ใหญ่ไปรับผู้ใหญ่ที่สนามบินนะ เดินทางไปรับผู้ใหญ่ที่สนามบินที่หรือไม่ก็ ชาวต่างชาติเขาเดินทาง มาดูงาน กับคุณนะคะที่บริษัทคุณนะคะคุณต้องดูแลพาเขานะต้อง take care เขานะคะต้องพาเขาไปดูนู่นนี่นั่นไปทำความรู้จักหรือไปดูเนื้องานหรือห้องปฏิบัติการอะไรต่างๆเนี่ยนะคะโดยคุณเป็นคนที่ มี power ด้วยนะคะ เป็นคนที่มีอัธยาศัยดีนะคะทุกอย่างราบรื่นเพราะการเจรจาคุณเพราะความ friendly ของคุณเลยนะคะ เนื้องานไม่มีปัญหาทุกอย่างราบรื่นมากดีมากเลยวันนี้นะคะวันที่5เนี่ยแล้วก็ถ้าเกิดมองหาคนที่จะช่วยเหลือคุณเนี่ยก็น่าจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่เป็นคนดีหรือถ้าเกิดคุณโคกับบริษัทต่างชาติก็คือชาวต่างชาตินี่แหละที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะหรือไม่ก็เขาอาจจะมีบุคลิกหรืออาจจะจบต่างประเทศมานะคะให้ความรู้ให้คำแนะนำของคุณทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้ด้วยตัวเองด้วยนะคะบางทีไม่มีอะไรที่จะต้องซีเรียสเลยนะคะวันนี้นะคะ ทำได้ด้วยตัวเองผ่านไปได้ด้วยตัวเองนะถ้าจะเป็นงานธุรกิจก็คือ ไอมองว่าคุณมีโชคกับชาวต่างชาตินะวันที่5ของการทำงานในสัปดาห์ที่คุณเข้ามาดูเนี่ยนะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ ประมาณนี้แหละค่ะ5วันนะคะใน Random ของการทำงานถ้าเกิดไพ่สำรับนี้ดึงดูดคุณนั่นอาจจะหมายถึงว่าคุณมีพลังงาน ในคลิปนี้ด้วยนะคะอาจจะเป็นของคุณนะคะพลังงานการอ่านไพ่คลิปนี้อาจจะเป็นของคุณได้นะ ขอบคุณนะคะที่ อุตส่าห์เข้ามารับชมรับฟังนะคะเสียสละ แบ่งเวลาเข้ามาขอให้คุณประสบความสำเร็จนะคะในเรื่องหน้าที่การงานนะคะขอให้คุณ เฮงๆปังๆนะคะมีงานทำมีเงินเข้ามาไหลมาเทมาเยอะๆเลยประสบความสำเร็จในเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้สำหรับวันนี้ไอก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ